คลิปนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของพลังทวีคูณ หรือที่เรียกว่า leverage leverage ที่หนึ่งเนี่ยมาจากเรื่องของพลังทวีคูณจากอินเทอร์เน็ตเนี่ยอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราก็ต้องมีความรู้เรื่องของการ รู้จักแพลตฟอร์ม แพลตฟอร์มไหนมันให้ประโยชน์ไง เช่น Facebook เนี่ยมันเด่นด้านไหน YouTube เด่นด้านไหน TikTok เด่นไหนเราก็ต้องรู้จักและเรียนรู้นำมาใช้ leverage ที่ 2 มาจาก การรู้เรื่องระบบการกระจายสินค้า อันนี้เราต้องมีความรู้เรื่องของสินค้าและระบบของบริษัทนิดนึง เราจะใช้สินค้ากลุ่มไหนบริษัทที่เราเลือกเนี่ยเป็นบริษัทอะไร อันนี้เราต้องเลือกนะครับ เพราะว่ามันช่วยให้เราร่นระยะเวลา หรือเราจะเป็นผู้ผลิตเองเนี่ยต้นทุนหรือการจัดการมันค่อนข้างสูง แต่ผมเลือกที่จะมี partner มากกว่า ในการที่ว่าเอาสินค้าดีๆแล้วมากระจาย อันนี้มันจะเป็นการง่าย เพราะเราทำแค่เรื่องตลาด แล้วก็แบ่งปันผลประโยชน์กันแค่นั้นเองเลเวลเลที่ 3 คือการทำงานเป็นทีม การทำงานเป็นทีมคือ เราต้องเลือกคนเลือกหุ้นส่วน หรือเลือกกลุ่มที่เราจะเข้าไปเรียนรู้นี่ครับนี่คือการทำงานเป็นทีม นี่มันเป็นส่วนหนึ่ง ฉะนั้นเราต้องมีความรู้เรื่องการสื่อสารกับคน เช่น การทำคลิป การโพสต์ การทำไลฟ์พวกนี้มันต้องมีความชำนาญนิดหนึ่งในเรื่องการที่ว่าเราจะเข้าถึงคน และคุยกับคนว่า ใครมีความต้องการใครไม่ต้องการตรงนี้มันจะมีระบบ AI คอยช่วยเหลือเราในเรื่องการประเมินผลหลังจากเราทำคลิปนะครับ การทำไลฟ์อันนี้ช่วยได้ ยุคนี้เป็นยุคอินเทอร์เน็ตที่เราต้องมีความรู้เรื่องนี้สักนิดหนึ่ง ใครอยากได้ความรู้ก็ติดตามในเพจและช่อง YouTube ได้นะครับ แต่ถ้าใครอยากมีรายได้หรืออยากใช้สินค้าก็ inbox มาในช่องส่งข้อความ เพราะระบบ AI เนี่ยมันจะดึงเข้าไปใน loop ที่คุณต้องการข้อมูลตอนนี้ผมทำระบบไว้พอสมควร ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับ